เปิดแชทสนทนาปริศนา ไดไดแฉยับ ใครเรียกใครสาวน้อย โซเชียลลุกเป็นไฟตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะ เมื่อไดไดทันชนิดา ภรรยาของบิววรพล และน้องสะใภ้ของนักแสดงสาว แก้มบุ๋มปรียาดา ออกมาโพสต์ข้อความฟาดแรงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบายความอัดอั้นที่เก็บกดมานาน หลังมีประเด็นผู้หญิงอื่นถูกพาเข้ามานั่งในบ้านของตัวเอง ต้นเรื่องนะคะ เริ่มจากโพสต์ปริศนาที่ไดๆแชร์ภาพแชทสนทนาหนึ่ง พร้อมตั้งคำถามตรงๆว่าแบบนี้หมายถึงอะไรคะ อ่านแล้วไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร งงไปหมด ใครรู้ช่วยอธิบายให้ได้ไหมคะว่ามันคือยังไง แล้วคือใครเขาคุยอะไรกัน เห็นแล้วแปลกๆก็เลยลองถามทุกคนดู ล่าสุดนะคะ ไดๆก็ได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอีกครั้ง ด้วยข้อความว่าเชื่อว่าผู้หญิงคนอื่นๆที่คุยด้วย น่าจะกำลังสั่นกันอยู่หลายคน โดยแชทปริศนานะคะ ฝ่ายหญิงได้บอกว่าปลอดภัยไหม ไปแป๊บเดียวนะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ จะกลับมานอนง่วง ส่วนผู้ชายนะคะ บอกว่าปลอดภัยนะ โอเค เดี๋ยวออกไปเลย กินเบียร์ปะ กินได้ไปสิ ไปไหนล่ะ เค งั้นบ้านพี่จำทางได้ไหม ผู้หญิงก็ได้ตอบว่าได้จ้า กำลังไป ผู้ชายบอกว่าเค ผู้หญิงบอกว่าเปิดประตูหน่อย yes ไม่ต้อนรับแขก โดยที่โทรไปแล้วนะคะ ไม่มีการรับสาย ยังไม่ถึง ผู้ชายบอกนะคะ ผู้หญิงก็ได้ตอบว่า ฮะ อยู่ไหน อยู่บ้านที่ไหน ผู้ชายก็ได้ตอบกลับไปว่า รามอินทราถึงแล้ว ผู้หญิงบอกว่าเคลเดถอยกลับไป ผู้ชายบอกว่าอยู่ไหนอะ เลยหน้าบ้านพี่มา มันไม่มีที่จอดไง เดี๋ยวโดนด่าพ่อเอา ผู้ชายบอกว่ามาละ ผู้หญิงบอกว่าไหนครับ ไหน แล้วก็ได้ส่งรูปไปนะคะ โกหกปะ ผู้ชายบอกว่าเข้าหมู่บ้านมาสิ อีตันแคมรี่สีดำทะเบียน ห้าห้าเก้า ฝ่ายหญิงนะคะ ได้ตอบกลับไปว่าจะเข้ายังไง เขาไม่เปิด จอดไหนล่ะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อความก็ได้ตัดไปตอนตีสามห้าสิบสองนาที ฝ่ายหญิงทักไปหาฝ่ายชายว่า ถึงยะ พี่ขับรถได้แย่มากอะระวังด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ตัดมาที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนตอน สิบโมง ก็ได้มีบทสนทนาที่คุยเกี่ยวกับเรื่องของ การนอนเล่นการนอนหลับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการส่งรูปไปหากัน เรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบดารา แต่มันคือเรื่องของเกียรติในชีวิตคู่ค่ะ การที่ฝ่ายหญิงออกมาโพสต์ขนาดนี้ แสดงว่าสิ่งที่เธอเผชิญอยู่นั้นเกินกว่าจะรับไหว และคำว่าสั่นกันอยู่หลายคน นี่แหละค่ะ ที่เป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ต้องจับตาดูว่าใครจะถูกเปิดชื่อออกมาเป็นรายต่อไปค่ะ เพื่อนๆคิดยังไงกับกรณีนี้คะ คิดว่าการออกมาโพสต์เรียกร้องความยุติธรรมในโซเชียลแบบนี้ เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดในยุคนี้หรือไม่คะ